อรุณสวัสดิ์ครับ มายามเช้าๆ หน้าข้างๆครับเห็นเพิ่น ตัดหญ้า มันเลาะเบิ่งทางหนูบวานยามแลงเห็นครับก็เลย เห็นทางเลยลองมาใส่เบิ่งครับ เจ็ดแปดหลังครับ ครับเบิ่งกันครับ ไม้ขาวๆทางหน้าครับปุ่น ด้านนี้ครับ อ้าว อู้ หลังแรกเลยครับ อู้ เป็นไดนอ นี่หอยกัดมูลอุยปุยเลยครับ อ่ะ รุ่นเบิ่งครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ปันไดนอนี่ อู้ ครับ อู้ อู้ ใหญ่ครับ อู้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  เจ็ดแปดขีดครับ อู้อู้ มันจะลังแรกเลยครับ ได้การได้การครับมันจะลังแรก อู้โอเคครับ เจ็ดแปดขีดครับตัวนี้ โอเคครับโอเคครับ